สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้อง รถหมอลำมาฮอดแล้วพี่น้องทีมงานเขามาฮอดแล้วอย่างที่บ่าวตุ้ยรายงานไปนะครับเนาะมันบ่ไกลกันพี่น้องสี่สิบกว่ากิโลเอง นี่ครับเดี๋ยวบ่าวตุ้ยครับ มาทำหน้าที่โบกให้เพิ่นก่อนครับเพราะว่าเฮามาก่อนกับบริวารจำต้องเป็นประจำนะครับแต่ด้วยแบบว่า เฮาคิดว่าเฮามาฮอดก่อนเฮาต้องบอกเขาเจ้าเนาะมันวางไหนมันง่ายวางไหนมันง่ายเนาะก็คือแบบ ก็คือมาบอกบอกเพิ่นดีกว่าครับเนาะมันจะง่ายดีกว่าสิเขาผิดทางแล้วมันยากสิเวลามันแคบเนาะพี่น้อง มาเขาเออมาบอกเพิ่นว่านี่เฮากะ นี่ครับทางซอยกันตัว ง่ายอยู่ครับทางเขานี่ครับรถบ้านเขาได้ก็แสดงว่ารถอื่นนี่ชิวๆเลย นี่ครับพี่น้องไฟลายเฮาเนาะ รถฉาก นี่ งานฉลองมหาเจดีย์ธาตุน้อยพี่น้อง ผมสอบถามเบิ่ง แขกไปไทมาไทบ้านก็ว่าเป็นไทบ้านนี่ครับมาลง ของไทบ้านนี่แหละ คือว่ามีล่วงหน้านำนะครับขายจำหน่ายล่วงหน้าไปนำนะครับ บัตรแข็งแล้วนะครับเนาะ ก็ถามผู้ใดก็ว่าร้อยหนึ่งนั่นแหละพี่น้องเอาถามเบิ่งพี่น้องผมก็บ่ทราบเนาะแต่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวบ่อย่างเนาะมันเคยเป็นประเด็นว่าไปว่ามาเดี๋ยวก็ผิดพลาดโน่นนี่นั่นเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่านี่ครับตามนี้ผมสอบถามผู้ใดก็ประมาณนี้มันเป็นงานฉลองกัน เพราะเจดีย์ธาตุน้อยพี่น้องเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องธาตุน้อยเครื่องในพี่น้องนะนี่ รถห่อเขามาแล้ว รถบัสก็มาแล้วทยอยมาแล้วครับเดี๋ยวบ่าวตุ้ยก็สิทำหน้าที่นะ ซอยๆเพิ่นก่อนบวกก็จะไปนอนดอกพี่น้องบ่ยากดอก เนาะนี่ เมื่อกี้ก็ไทบ้านมา <coughs> ก็เลยบอกว่า กรรมการมันอยู่ไสน้อครับอันนี้กันภาษาไหนซื่อคำว่าอันคำว่าจังไดไข่เพิ่นเข้ามาประสานงานทีมเฮาในเด้อเสียตังค์เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับซอยๆกันไป อันใดเฮาฮู้เฮาก็เว้าอันใดเฮาบ่ฮู้เฮาก็บ่เว้าเนาะส่วนนี่นี่ครับมันบ่น่าจะเสียหายเพราะว่าก็บอกให้กรรมการเพิ่นเข้ามาเบิ่งมาบอกว่า เวทีสันหน้าไปทางใดหรืออัน เสียจังใดเนาะรถเฮาก็มาเดี๋ยวมันสิจอดยากบ่ฮู้เนี่ยมันก็ กลายเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องนี่ตอนนี้เฮามาก็ประสานบอกกันไปก็โอเคง่ายเดี๋ยวกรรมการมันก็มา นี่ครับ เอฟ ซี นะครับเมื่อกี้บอก เอฟ ซี เพิ่น พอดีมี เอฟ ซี เพิ่น ห้องใส่เบาตุ้ยเบาตุ้ยก็เลยเลยฝากบอกเพิ่น บอกไป
บอกได้เพิ่นว่าเดี๋ยวออกมายากครับวัดโยเดี๋ยวออกมา
อ๋ออยากก็วัดกันยากก็หมอลำนำแน่
นี่เด้นายกมาแล้วนี่
ใส่นายกบ่ล่ะ
แม่นี่นาย
ว่าหันครับที่กว้างหันครับนายก
นายกขาดน้อย
โอ้ท่านนายกเลยบ่
แม่นครับ
นี่ครับพี่น้อง
ขาดน้อย
นี่ครับพี่น้องผมไทยเด้อคำคำบ่ได้ปลาเนี่ยพี่น้องถล่มนี่นะครับนี่ เอฟ ซี เนี่ย
ได้
ผมขอน้ำสองตัว
เดี๋ยวเอามาส่ง
ได้ได้ได้เอาเอานายกคนมาแล้วมันบ่โอเคครับขอบคุณหลายๆครับนี่ครับ เอาท่านนายกคนมาแล้วกันโอเคครับ นายหัวใหญ่ ในบ้านก็โอเคละ นี่ เดี๋ยวเพิ่นมาประสานกับพ่อยุทธบ่ยากดอก นี่ครับ รถเขาก็มาจอดแล้วครับรถบัสสองคันแล้วเอา มาว่ากัน แล้วบ่าวตุ้ย มาทาโบกให้เพิ่นก่อน นี่ มาปั๊บก็มาเห็นแม่ลูกรวดน่าน่าน่าแม่ลูกคู่นี้ไปใส่นั่น แม่ลูกคู่นี้ไปใส่ เจ๊ก่อนครับมากับลูกไส้ไงครับ <laughs> เจ๊ก่อนสวัสดีครับ เจ้าถือใจข่อยเจ้าใส่เสื้อถือใจข่อยดีไหม โอ้ยนี่ครับ แม่ลูกครับลูกหาอยู่หลายกับแม่เงืดหลาย เอา <laughs> ว่าหยอกมันนอนนะครับอ้าวทากัน นั่น ขนาดยางไปพี่น้อง เอฟ ซี นั่นนึกจักอยู่นวล นวล เจกอน เอฟ ซี เตี่ย เอฟ ซี เตี่ย โอ้ยบ่ธรรมดาเลยพี่น้องเบิ่งเตี่ย เบิ่งกันหรอครับพี่น้องเดี๋ยวความหักความแพงพี่น้องสาวน้อย เอฟ ซี อันสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาเห็นบ่ครับนี่ขนาดทีมเวทีทีมประดับทีมหยังเพิ่นยังฮู้จักพี่น้องเบิ่งเอาที่นี่ นี่นะครับนี่ละมันเป็นจุดเสน่ห์ของอัน ความน่ารักของอัน เอฟ ซี เฮาครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเฮาไปไสมาไสไผก็ฮู้จัก มันเป็นภาพน่ารักได้พี่น้องที่ก้อนบ่บ่ตุ้ยลุงยิ้มบ่ไอเอสบ่ผู้นั้นผู้นี้ครับเนาะโอ้ยนี่แหละครับ มันเป็นเหมือนมุมน่ารักน่ารัก จ๋า ว่าไงครูเอ ลองเนี่ยลองมา ลองเดินดูเนี่ยร้านค้าแล้วลองถามหิวข้าวเหรอ ไม่แวะเซเว่นน่ะ
ผ่านมาไม่มีเซเว่นสักอัน
มันมีปั๊มหนึ่งไง
โอ้ยปั๊มมันอยู่ฝั่งหนึ่งก็เลยเข้ายากปั๊มน้อย
ลองเดินดูครู ลองถามที่บ้านเขาก็ได้ตัว เนี่ยโมเมนต์ร้านเขามันน่ะ นี่ครับครูเอ นี่ครับ คุณครับไม่แล้วครับคุณ ไทยรัฐเดลินิวมาแล้ว รีสอร์ทครูเอ รีสอร์ทครูเอมาแล้วไม่มีไม่มีร้านข้าวเลยเหรอถามเพื่อนดูเนี่ยมีไหมล่ะ
พี่แถวนี้มีร้านข้าวไหมคะ
มา มาแล้วครับมาแล้วครับไทยรัฐเดลินิวเข้ามาแล้ว
ขอบคุณนะครับพี่
ทางวัดแต่มันเป็นทางเข้าใหญ่เลย นี่ครับไทยรัฐเดลินิวเข้ามาแล้วรีสอร์ทครูเอมาแล้ว เดี๋ยวว่าตุยบวกลัดทางครับ อ่ะ นี่ครับพี่น้อง รถพอตูมแล้วก็รถ รีบเฮาเนาะ มาแล้วครับ ไปเลยสบายสบายชิวๆ นะครับ รถคอตูมครับรถเวทีกำลังทยอยมากครับรถขนรถอย่างเขานี่นะครับ รถรีบรถอย่างนี้นะครับ ไปไปมาแล้วครับ นี่ครับ น่ารักตัวพี่น้อง เห็นบอลนี่ครับ เต็มมายาเนี่ย ว่าจะรถหมอลำมา <laughs> วันนี้สังกะสีของทีมมันพอแต้มเสียนนท์พี่น้อง เอา กระไทยเฮาทั้งนั้นเลย นี่ครับ เดี๋ยวเวทีเอาขามาพี่น้องมันนี่ เดี๋ยวเวทีมาปั๊บ กรรมการมาบอกกันจัดสถานที่ตัวครับบนอย่างนะครับมันก็เป็นสเต็ปอย่างนี้ทุกวันพี่น้อง ขั้นตอนอย่างนี้ทุกวันทุกวัน ถ้าเจอที่ดีสถานที่ดีก็บอกแล้วไงครับมีชัยไปกว่าครึ่งนะพี่น้องเนาะ ส่วนกรรมการบอกแล้วครับเดี๋ยวเขาจะมา ตอนนี้เป็นอยากในวัดเอาบ่เป็นหยัง นี่ รถหมอลำมาก็มากันแล้ว ชาวบ้านก็อุ่นใจ เห็นรถหมอลำมาเนาะอุ่นใจตัว คือเขาถารถผ้าป่าเนาะพี่น้อง นี่ นี่ ครับ อะไร เดี๋ยวผมจะประทานนั่นน่ะมั้งผมไปถอยถอยตั้งอันไว้ซื้อมั้ง ถ่ากรรมการมาก่อนตัว เพิ่นมาบอกแล้วบ่ แม่นบ่ คือว่ากรรมการอยู่เด้ เทศบาลได้ล่ะ ถ้านายกสิมาอยู่เพิ่นอยากในวัดอยู่ เอฟซี บอกอยู่เหมือนกันเป็นหนึ่งเดือนมา งานฉลอง งานฉลองอันวัดอันมหาเจดีย์ธาตุน้อยเป็นตัวเพิ่นจัดหลายมือแล้ว แม่นครับ
อันนี้ท่านมีผู้ใดมาล้ำเทีย
ยังตอนแรกผมก็คิดว่าผู้จัดผมก็ย่างไปบ่แม่นตัว ก็คือผมถามว่าเทศบาลแต่ให้มันชั่วกันว่าข่าวมันกองว่าผมไม่อยากว่าเดี๋ยวก็ ครับเดี๋ยวรอ อืม วัดธาตุน้อยตัวเพิ่นศักดิ์สิทธิ์ตัวงานฉลองเจดีย์ธาตุน้อยเพิ่นร้อยเดียว มาอุบลนั่น นี่พี่น้อง เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะพอไหมครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องและอย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากแน่ฝากแน่ วันที่สิบหกหมื่นพี่น้องหมื่น เวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีพี่น้องเนาะ ออก ออกบอแฟนน้องสิเป็นไหนครับพี่น้อง cover โดยส้มป๊อกครับพี่น้อง ออกบอแฟนน้องสิเป็นไหนครับส้มป๊อกอยู่พินเพชรบ้านแพงนี่พี่น้องฝากเนี่ยพี่น้องลูกสาวเนาะ พี่น้องไปรับชมรับอย่างนั้นกดไลค์กดแชร์เบิ่งพี่น้อง ไปที่ชมหน่อยครับว่ามวลประมวลมาครับครั้งแรกครับครั้งแรกเป็น cover ของพระเอกวัดศิวดล ฝากบ้านฮักพระเอกวัดเนี่ยครับฝาก เอฟ ซี หลาน้อยองอิงฝาก เอฟ ซี สาวน้อยฝาก เอฟ ซี บ่าวตุ้ยนะพี่น้อง ไปเบิ้งเบิ้งเบิ้งเห็นนะพี่น้อง เอาไปครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ